โหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับออตายเช่นเคยนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยกลับมาอยู่ใน challenge Noob to Pro เช่นเคยนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ทำการอ่าได้สุ่มตัวละครไปเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือผมได้ทำการใส่โค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดตรงนี้นะอ่า เดี๋ยวนะครับผมได้ใส่โค้ดตรงนี้ไปแล้วผมก็ได้มาประมาณ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ หนึ่งหมื่น เพชรกับ อ่าห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบ Stardust สี่ร้อย Stardust นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการไปสุ่มมานะครับก็ได้ทางฝั่งของ Cooler มานะครับแล้วก็ได้ตัว เอ็กซ์ พี มาประมาณสิบตัวนะครับหลังจากการใส่โค้ดไปนะผมก็เลยเอา เอ็กซ์ พี บางส่วนเนี่ยมาเพิ่มเวลให้กับปูม่านะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมนั้นลืมกดอัดคลิปไว้นะครับนะอ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมสุ่มมาได้เนี่ยก็คือมีทั้งเออร์วินซูคุนะแล้วก็ บิคาสะนะครับแล้วก็สุ่มได้รุ่นที่สามมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมได้ทำการกดสุ่มค้างไว้นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวทำการไปลง summon เลยนะ มาตรงนี้ครับแล้วก็กดตรง Special Summon นะครับแล้วก็กดสุ่มไปนะ อ่าซึ่งตู้ที่ผมจะสุ่มเนี่ยก็คือตู้นี้นะครับผมจะหาอลิสไม่ก็โซโลนะครับก็สุ่มไปนะ เดี๋ยวนะเป็นการสุ่มฟรีนะครับกดสุ่มฟรีไปนะครับเพราะว่าผมได้ทำการกดสุ่มไปแล้วนั่นเองนะครับ สุ่มไปนะครับว่าเรานั้นจะได้หรือเปล่านะครับเป็นสามดาวนะครับสามดาวนะ โอเคนะครับกด skip ไป รอบแรกนะครับอูซบ รอบสองคุริลินนะครับคุริลินนะ สุ่มมานะครับได้อีโกะนะครับอีโกะนะ แล้วก็ลูฟี่นะครับลูฟี่เนี่ยผมเก็บไว้ทำหกดาวก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้คิริโตะนะครับคิริโตะดีอยู่นะครับไม่ได้แย่นะ ซาสึเกะครับซาสึเกะ คุริลินครับ เดี๋ยวนะต่อไปก็เป็นกรนะครับกดสุ่มไปอีกรอบนะครับก็จะได้ อ่าตัวนี้ตัวอะไรผมลืมเหมือนกันนะครับตัวนี้ลืมชื่อนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการจัดเซตใหม่ก่อนนะครับนะ จัดเซตใหม่เดี๋ยวผมจะเอาทางฝั่งของ Cooler มานะครับ Cooler มาใช้นะ Cooler มาใช้นะครับแล้วก็ ใส่เออร์วินไปนะครับเออร์วินเนี่ยผมจะเอาลิกาออกนะครับแล้วเอาเออร์วินมาใส่แทนนะครับ โอเคครับ Cooler เนี่ยการโจมตีอยู่ที่เจ็ดวินะครับในการโจมตีนะแล้วก็ damage อยู่ที่ ห้าพัน กันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือการ เอานี่ออกนะครับ เอาเจนอสออกนะเอาเจนอสออกนั่นเองนะ แล้วก็เอามิคาสะเข้าแทนนะครับ เพราะว่ามิคาสะเนี่ยโจมตีติดเลือดนะครับ ผมขอดู damage ก่อน เอ่อมิคาสะตีแรงกว่านะครับ ตีแรงกว่ามูซันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการไปเคลียร์ story ที่ค้างไว้ตั้งแต่ คลิปที่แล้วเลยนะครับ มาตรง story ตรงนี้เลยครับ แว็บท้ายนั่นเองนะ กดเลือกไปครับ แล้วก็เข้าไปนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการวางเลนจีไปนะครับ วางเลนจีไว้แถวนี้นะครับ ผมจะให้เลนจีเนี่ยโจมตีทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำการเปิดคูณสองไปครับ เปิดคูณสองไปนะ โอเคครับ ทางฝั่งของ auto skip ผมไม่ได้ทำการเปิดไว้เช่นกันนะครับนะตอนนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเลนจีเขานั้นโจมตีได้อย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีทีท่าว่า monster นั้นจะหลุดเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวทำการวางบูมาไปครับ วางบูมาไปนะ ตอนนี้มอนก็เดินออกมาไม่ได้นะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วนะ ตัววิ่งหลุดไปเรียบร้อยครับ ตัววิ่งสลายหายไปแล้ว ผมเนี่ยทำการอัปเกรดเวลบูมาไปเป็นเลเวลเก้าสิบหกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวฟาร์มตังเนี่ยให้เงินกับเราเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้สามารถ มาอัปเกรดตัวละครได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ wave ถึง wave ที่เจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการเริ่มวาง Cooler ไปเลยนะครับ Cooler เนี่ยโจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับ โจมตีเป็นธาตุน้ำนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมควรจะทำเป็นเจ็ดดาวนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู stat ของเขากันเลยดีกว่านะครับ damage อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ cooldown อยู่ที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ circle เป็นแบบใหม่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ระยะนี่ถือว่าโอเคนะครับ ระยะตั้ง หกสิบ เลยนะ ทำการกดอัปเกรดขั้นแรกครับ ขั้นแรกก็เป็นแบบ damage เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น damage หนึ่งหมื่น นั่นเอง แต่ว่า ขั้นต่อไปนะครับ จะใช้เงินอยู่ที่ สองแสน กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าใช้เงินค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ซึ่งตัวละครที่ผมมีอยู่เนี่ย คือแบบมีทั้ง buff แล้วก็ตัวตีติดเลือดนะครับ อ่า เดี๋ยวทำการวางมิคาสะไปนะครับ จะทดสอบมิคาสะด้วยว่า damage เป็นไงนะครับ ทำการกดอัปเกรดไปนะครับ ขั้นหนึ่ง damage ขึ้นเป็น สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ กดอัพไปเรื่อยๆนะ หมื่นสองพัน ครับ ใช้เงินเยอะนะ โอ้ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะ ถือว่าเก่งนะครับ สำหรับตัวตีติดเลือดนะ ผมคิดว่าเอาไปลง infinite ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าตัวละครที่ผมมีอยู่เนี่ย ถ้ามีแบบตัวโจมตีติดเลือดอะไรอย่างงี้ แล้วแบบ อ่า ติดเลือดแบบต่อเนื่องอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเราน่าจะลง infinite แล้วได้ damage เยอะแน่นอน ครับ ทำการอัปเกรดไปครับ เป็นเท่าไหร่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เยอะเลยนะ เยอะนะ เยอะนะ ถือว่าเยอะครับ สำหรับ อ่า ผู้เล่นใหม่นะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มี stat เท่านี้ถือว่าโหดแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทำการกดอัปเกรดเลนจีไปครับ อัปเกรดเลนจีไปนะ เลนจี damage เท่าเดิมนะครับ เท่าเดิมนะ ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับนะ ตอนนี้ wave ก็ค่อยๆไปทีละนิดแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้ก็คือประมาณ สิบสาม wave แล้วนะครับ ไม่มีมอนหลุดใช่ไหมโอเคครับ ไม่มอนไม่มีมอนหลุดนะครับ ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ตัวแอร์มาแล้วนะ ตัวแอร์ก็โดนจัดการไปอย่างง่ายดายแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวที่ผมเอามานี่คือ โอ พี มากนะครับ โอ พี มากนะ ผมทำการวางนารูโตะไว้ดีกว่า แล้วก็อัปเกรดไปครับ อัปเกรดไป Circle Circle ของนารูโตะนี่คือโจมตีกว้างนะครับ ตีกว้างนะ ขั้นที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะตีแบบเป็นโคนเลยนะครับ โคน เอ โอ อี นะ โคน เอ โอ อี คือแบบคล้ายๆเนเทโร่เลยนะครับ คล้ายๆเนเทโร่นะ แต่ของเนเทโร่น่าจะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่า ใครรู้แบบระยะนารูโตะกับเนเทโร่ว่าอันไหนกว้างกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ wave อยู่ที่ wave ที่สิบห้าแล้วครับ ยังไม่มี monster ตัวไหนหลุดเลยนะครับนะตอนนี้ ไหวอยู่ไหวอยู่ buff เนี่ย buff เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดผมมี orb ระเบิดเนี่ย เราน่าจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือผมเคลียร์ไปได้แล้วครับ เลเวลตัวละครผมก็อัปเกรดมายันเวลหกแล้วนะครับ จากเวลหนึ่งนะ โอเคครับ ได้มาสาม Stardust กับยี่สิบห้า gem นะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนช่วงเคลียร์ด่านนี้เสร็จเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์มาจนถึงด่านสุดท้ายของด่าน Attack on Titan แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการวางเลนจีไปนะครับนะ โอเคครับ ก็เคลียร์ไปนานพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดคูณสองนะครับ จะได้รวดเร็วนะ จะได้รวดเร็วนั่นเองครับ พอผมเคลียร์ด่านนี้เสร็จเนี่ย ผมน่าจะสามารถไปด่านมดได้นะครับ ด่านนี้ก็คือด่านสุดท้ายของ Attack on Titan นะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่า monster ที่จะมานี่ก็อาจจะโหดก็ได้นะครับ อาจจะโหดนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอัปเดตออตามาไกลแล้วเนี่ย เราก็จะมีตัวโจมตีที่ค่อนข้างจะดีนะ เดี๋ยวทำการวางเลนจีไว้สักสองตัวนะครับ กันมอนหลุดนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมี monster ตัวไหนหลุดมาได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเซตที่ผมเอามานี่คือตัวดีนะครับ มีตัวปั๊มตังเลนจีแล้วก็ Cooler นะครับ Cooler เนี่ยเอาไว้ตีแอร์นะครับ ตีแอร์ค่อนข้างจะดีเลยนะ ถึง cooldown ของเขาจะประมาณเจ็ดวิเนี่ย แต่ว่า circle เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับนะ ซึ่งตัวแอร์เนี่ยค่อนข้างจะแบบชอบมายืนติดกันนะครับ ทำให้การโจมตีของ Cooler นั้นได้ผลเป็นอย่างดีเลยนะครับ อ่า ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีมอนมาแล้วครับ แต่ว่าเลือดไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมทำการอัปเกรดเลนจีนะครับ แต่ว่าต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ห้าร้อยนะ ใช้เงินอัพอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ อัปเกรดไปครับ บอกเลยว่าเลนจินี้โจมตีดีเลยนะครับ โจมตีดีเลยนะ ด่านนี้เนี่ยมี powerful สอง นะครับ พวกด่าน Attack on Titan นี่คือ ไม่เชิงไม่เชิงแค่ Attack on Titan หรอกครับ ประมาณแบบ ด่านพวกด่านบีดอะไรอย่างงี้ จนมาถึงด่านนี้ผมคิดว่าน่าจะมีพวก powerful สอง มานะครับ เท่าที่ลองเช็คดูนะ ใคร คิดว่าแบบ powerful สอง มาตั้งแต่ด่านไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการวาง Cooler ไปนะครับ วาง Cooler ไปนะ damage Cooler ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่าผมลงด่าน story เนี่ยมาไกลนะครับ เลยทำให้เลเวลตัวละครผมเนี่ยอัปเกรดกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับนะตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้คือตัววิ่งเริ่มมาแล้วนะครับ ตัววิ่งเริ่มมาแล้วนะ แต่ก็ยังไหวอยู่นะครับ ยังไม่มี monster ตัวไหนหลุดนะ เดี๋ยวทำการ วางนารูโตะไปนะครับ วางนารูโตะไปนะ แล้วทำการอัปเกรดไปนะครับ นารูโตะเนี่ยมีข้อดีตรงที่แบบโจมตีเป็น circle รูปแบบใหม่นะครับ ยิ่งเราอัปเกรดไปเยอะเท่าไหร่นะ ซึ่งผมบอกเลยว่า circle รูปแบบใหม่ของเขานั้น โอ พี มากๆเลยนะครับ คือแบบโจมตีแบบโอ้โห เป็นห้าดาวห้าดาวที่เก่งนะครับห้าดาวที่เก่งนะ เป็นตัวแบกสำหรับในเซตผมเลย อ่า ซึ่งแบบ circle เขากว้างมากนะครับ นารูโตะนะ ตอนนี้ก็คือมีมอนมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สามารถผ่านทางนี้ไปได้นะครับ ตัวแอร์ก็เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช พี นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ทำการอัปเกรด Cooler ไปครับ อัปเกรด Cooler ไปนะ แล้วก็อัปเกรดบูมาครับ ก็ได้เงินต่อ wave อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้ monster ก็เริ่มจะมาแล้วนะครับ แต่ก็ตายครับ ตายเกลี้ยงเลยนะ ผมจะเอามิคาสะดักหน้านะครับ เพราะว่าพวก monster เนี่ย ยิ่งแบบโดนโจมตีติดเลือดเนี่ย สมมุติแบบมอนกำลังเดินมาใช่ไหมครับ ให้มิคาสะโจมตีแบบติดเลือดเอาไว้เนี่ย กว่า monster จะเดินถึงเนี่ย ก็จะทำให้ monster เนี่ยโดนแบบติดเลือดไหลไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็คือแบบโดนโจมตีเลือดไหลตรงนี้แล้วแบบค่อยๆเดินเลือดก็จะแบบไหลไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครที่ผมเอามานี่สุดยอดมากนะครับ แต่ละตัวนะ อัปเกรดไปครับ อัปเกรดไปนะ คือแบบ damage มิคาสะคือโกงนะครับ โกงมากเลยนะ ประมาณประมาณเจ็ดหมื่นกว่าครับ damage นะ อัปเกรดไปเพิ่มก่อนครับ อัปเกรดตัวฟาร์มตังไปเพิ่มก่อนนะ เผื่อแบบ ผมเงินในการอัปเกรดไม่พอนะครับผม เพราะว่ามิคาสะตัวนึงนี่ใช้เงินค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ก็คุ้มค่ากับการอัพนะครับ เพราะว่าแบบ เป็นแบบตัวโจมตีติดเลือดไหลนะครับ ตีติดเลือดไหลนั่นเองนะ อัปเกรดไปครับ สามหมื่นแปดพันแล้วนะครับ ขั้นนี้นะ อัปเกรดขั้นสุดท้ายก็คือแบบ โอ้โห เจ็ดหมื่นแล้วครับ damage คือใช้ได้เลยนะ อัปเกรดต่อครับ อัปเกรดต่อไป wave ก็อยู่ที่ wave ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ถือว่ามาไวมากเลยนะ มาไวไปไวมากเลยนะ โอเคครับ อีกแค่นิดเดียว อัปเกรดไปครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ระยะที่แบบกว้างมากเลยนะครับ กว้างมากเลยนะ นารุโตะผมประมาณระยะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ระยะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าอัพซันนะครับ มิคาสะประมาณ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า นะ ซึ่งถือว่ากว้างอยู่นะครับ ระยะของมิคาสะนะ ถ้าเกิดผมเอามิคาสะกับนารุโตะมาใช้นี่คือแบบลงอินชิวๆเลยครับ damage แรงนะ ตอนนี้คือมีไททันมาแล้วนะครับ ไททันมาแล้วนะ แต่ก็โดนดักทางอยู่นะครับ เลยทำให้พวก monster ส่วนมากไม่สามารถออกมาได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไททัน หกสิบ เมตร มาแล้วก็สลายหายไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้รับ damage ไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เลเวลตัวละครที่เพิ่มขึ้นนะ อืม โอเคนะครับ ได้มา สาม Stardust กับ ยี่สิบห้า gem นะครับ เดี๋ยวผมทำการกลับไปสุ่มตัวละครกันดีกว่านะครับนะ ตอนนี้นะ โอเคนะครับ มาแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมมี Stardust อยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวทำการกดรับ quest ไปเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด Stardust แล้วนะครับ แล้วก็ทำการกดรับ quest บางอย่างไปนะครับ กดรับ quest unit ที่แตกต่างกัน แล้วก็เคลียร์ด่านนะครับ กดรับไปนะ แล้วก็ได้มาเพิ่มอีก สอง Stardust นะครับ สอง Stardust นะ โอเคครับ ตอนนี้คือผมขาดหนึ่ง Stardust นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเหลือไว้ทำไมนะครับ หนึ่ง Stardust เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการไปดูตู้กันเลยดีกว่า ตู้เนี่ยตอนนี้คือเมตาไนท์มานะครับ เมตาไนท์งั้นเหรอ เมตาไนท์กับหมายเลขสิบเจ็ดนะ หมายเลขสิบเจ็ดน่าสุ่มอยู่นะ แต่ว่าผมยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ ผมยังไม่ได้เคลียร์ด่าน Kingdom Ad เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราทำการไปลงออฟระเบิดกันเลยดีกว่านะครับ ออฟระเบิดนะ เพราะว่า
のような恋するようなそんな顔が嫌いだ。信じてたいけど信じれないこと、そんなのどうしたってきっとこれからだっていくつもあって、そのたんび起こってないって苦労。それでもきっといつかはきっと僕らはきっと分かり合えるさ、信じてるよ。